เราจะมาติด วิง วิงเล็ต ZX10R กันนะครับวันนี้ ตัวนี้เลยครับ เพียวคาร์บอน ของยี่ห้ออะไรไม่รู้ มาติดนี้ครับ ตอนนี้เราก็ได้ ใช้สว่านเจาะรู ทั้งสองรูแล้วครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เจาะแล้วครับ ลองใส่ วางตำแหน่งไว้ อ่า มันจะออกมา แนวนี้ ติดปีก เดี๋ยวมารอดูตอนติดตั้งเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ทรงนี้ครับ เหมือนค้างคาวเลย
น้องที่ว่าน่ะคุณจูนเหรอคะ พี่ตาล สวัสดีค่ะ